Speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Top TH นะครับผม ก็ในคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าอ่ามีแจกบัตร Garena ขึ้นจอนะครับ นี่เลยนะครับผมอ่าเอาไปเติมได้นะครับ แต่เติมได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ ใครเติมช้าไม่ได้อย่าโทษกันนะครับผม ไม่มีการเอาบัตร Garena ที่ใช้แล้วมาแจกนะครับผม แล้วก็ใครที่มาไวนะครับมีโอกาสได้แน่นอน เพราะว่าผมกลับมาแจกบัตร Garena อีกแล้วนะครับผมอ่างบประมาณในการแจกรอบนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมอ่าคือ หนึ่งหมื่น บาทเนี้ยนะครับแจกจนหมดนะครับอ่าโดยการแจกแบบว่าถ้ายอดวิวช่วงไหนเยอะก็แจกขึ้นเยอะนะครับ ถ้ายอดวิวน้อยก็จะแจกน้อยอยู่นะครับ ก็คือมีจะปิดมีบัตร Garena อ่ายี่สิบบาทเนาะเริ่มต้นที่ ยี่สิบบาทก่อน แล้วก็มี ห้าสิบบาท แล้วก็ เก้าสิบบาทนะครับผม แล้วก็จะไปที่อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม แล้วก็จะไปที่ สามร้อย แล้วก็ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาทนี่ต้องเป็นยอดวิวเยอะมากๆนะ ผมจะอ่าแจกนะครับผม อ่า คือแจกในวันถัดไป คือวันนี้นะครับ ได้อุ้ยยอดวิวขึ้นมาแล้ว สามแสน อะไรประมาณนี้นะครับผม วันต่อไปนะครับใส่ไว้เลยครับผมในคลิปนะครับ อาจจะเป็น ห้าร้อย บาทหรือ หนึ่งพัน บาทนะครับผม ก็แล้วแต่ว่าวันยอดวิวดีหรือไม่นะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ แจกเยอะๆ ก็กดไลค์ กดแชร์ไปเป็นสาธารณะนะครับ กดแชร์เป็นสาธารณะ แล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี พร้อมชื่อเฟซที่แชร์ไปไว้นะครับผม เพราะว่าไม่ได้แค่แจกบัตร Garena ขึ้นจอ แต่มีสุ่มแจกเพชรด้วยนะครับผม อ่า เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น ไลค์นะครับ หนึ่งหมื่น ไลค์จะแจกหนึ่งรางวัลนะครับ ทุกๆคลิปเลยนะครับผม โอเค ใครมาไวก็ได้ไปเนาะ มาช้าอย่าว่ากันนะครับสำหรับบัตร Garena อ่าโอเคมา ก็พูดเยอะแล้วนะครับ รู้สึกว่าน้องๆจะรำคาญกันแล้ว <laughs> แต่ว่าก็บอกกันไว้ไงนะครับผม อ่า เผื่อใครอยากได้บัตร Garena ฟรีๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เสียตังค์แค่เข้ามาดูคลิป เผลอๆได้บัตร Garena ฟรีก็คุ้มอ่ะ เออ นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็คือนะครับ มันจะมีโทเค็นมาใหม่นะครับ เป็นกิจกรรม Booyah Day นั่นเองครับผมนะ โทเค็นจะมีอยู่สามชนิดนะครับ มีโทเค็นสีทอง สีขาว แล้วก็สีดำนะครับผม โทเค็นจะเป็นคล้ายๆกับเหมือนหัวกะโหลกอะไรสักอย่างนะครับผม อ่า ประมาณนั้น โทเค็นนี้หาได้จากไหนนะครับผม สามโทเค็นนี้นะครับ เอ่อ จะมีหนึ่งโทเค็นนะครับ ที่สามารถหาได้โดยการเข้าไปเล่นในเกมนะครับผม มันจะมีคล้ายๆกับโทเค็นมะพร้าวเคยเก็บไหม คือไปยิงยิงลูกมะพร้าวแตกก็มันก็จะแตกออกมา เป็นลูกเล็กๆนะครับ เป็นโทเค็นเล็กๆให้เราเก็บเข้ามานะครับ หรือโทเค็นไอศครีม หรือจะเป็นโทเค็นหัวกะโหลกที่เราเคยเก็บมาแล้วนะครับ มันเคยมีมาแล้วนะโทเค็นหัวกะโหลกนะครับผม อ่ะ ประมาณนั้นเลยครับผม อีกโทเค็นนึงนะครับผม แต่อันนี้เราจะไม่กำหนดสีนะว่าสีไหนเป็นสีไหนนะครับผม ก็ อ่าแค่บอกเฉยๆนะครับ อีกสีหนึ่งน่าจะเป็นการล็อกอินนะครับ เพื่อรับนะครับผม อ่าโอเค แล้วก็สีสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นการเล่นเกมครบนะครับผมอ่าเล่นเกมครบเท่านู้นเท่านี้นะครับอ่าก็อาจจะได้มาอีกโทเค็นก็เป็นสามโทเค็นพอดีครับผมนะอ่าโอเคนะครับ โทเค็นพวกนี้นะครับสามารถนำไปแลกอะไรได้นะครับ ก็อ่าอาจจะเป็นคาตานะนะครับผมเป็น skin อ่าคาตานะนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ที่ผมพูดไปทุกคนอย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะครับผมเพราะว่าบางทีเซิร์ฟไทยอาจจะนำมาขายก็เป็นไปได้นะครับผมอ่าแต่ว่านะครับอาจจะแจกฟรีเพราะว่ามันเป็นแบบกิจกรรมใหญ่เลยแหละนะครับผมอ่าอาจจะนำมาแจกฟรีแต่ถ้าแจกฟรีเนี่ยผมคิดว่าอาจจะถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้นะอ่าเราก็ต้องทำใจไว้นิดนึงนะครับผมโอเคนะครับก็จะมีคาตานะใช่ไหมแล้วก็จะมีเอ่อ ice wall นะครับผมอืม เป็น ice wall Booyah นะครับผมก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมอ่าแล้วก็นะครับยังจะมีเป็นร่มนะครับผมอ่ามีร่มนะครับ เป็นร่ม Booyah นะครับผมอ่า อันต่อมานะครับผมก็จะเป็นกระเป๋านั่นเองครับผมนะอ่าโอเคนะครับแล้วก็จะมี skin ระเบิดครับผมแบบนี้เลยนะครับเท่ๆกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ทันนะครับเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปอีกรอบนึงนะว่าอ่ามันเป็นรูปร่างยังไงนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวท้ายคลิปอ่ารีวิวเต็มนะครับผมอ่าก็อันนี้ให้ดูสั้นๆว่ามันคืออะไรนะครับผมอ่ามันเป็นอะไรบ้างนะครับผมอ่าโอเคท้ายคลิปเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงเนาะนะครับผมแล้วก็นะครับก็จะมีกระบองด้วยนะครับผมเป็นไม้เบสบอลนั่นแหละเออไม้เบสบอลนะครับผมโอเคแล้วก็จะมีมีดนะครับผมอ่าเป็น skin มีดนะครับเท่ๆกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ยังจะมี skin คู่หูแพนด้าด้วยนะครับผมแค่ skin นะไม่ใช่คู่หูนะได้แต่ skin สวยๆเท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับยังไม่พอยังมีกระทะอีกนะครับผม <laughs> ยังมีกระทะอีกนะครับโอเคอ่ะก็ประมาณนี้นะครับบางอย่างก็อาจจะไม่ตรงที่ผมพูดนะครับผมก็เราต้องคิดไว้ก่อนนะครับผมอาจจะไม่ตรงนะครับแต่ว่าที่ผมไปสืบมาก็ประมาณนี้นะครับจากการที่ไปหาข่าวสารมานะโอเคนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังจะมีแบบเป็นเซตเกี่ยวกับ Booyah ต้องหาอีกนะครับผมมันเกี่ยวกับ Booyah มันมีอะไรบ้างนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันก็มันจะมีแบบบอลลูนนะครับเป็นลายโบย่าอ่า Booyah นะครับผมอ่าโอเคไม่รู้ว่าตอนนี้เข้ามายัง <laughs> Booyah แบบนี้นะครับผมอ่าน่าจะเข้ามาแล้วปะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะยังไม่เข้าหรอกมั้งโอเคแล้วก็นะครับจะมีเป็นอ่าสเปรย์นะครับผมเป็นสเปรย์ฉีดแล้วมันจะเป็น Booyah นะครับผมอ่าสเปรย์ Booyah นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเวลาเราเข้าไปใน ห้องรอก่อนเริ่มเกมนะครับผมก็คือห้องที่แบบแจกของกันอะแบบเอาต้นไม้หรือเอาอะไรไปวางกันนั่นแหละเอาอันนี้แหละครับไปวางนะครับผมมันก็จะมีสุ่มเพชรหนึ่งเพชรอ้างอะไรบ้างบ้างประมาณนี้นะครับผมก็มีโกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ดวงดีก็จะได้ร้อยเพชรนะครับสูงสุดของมันนะครับจะได้ที่หนึ่งร้อยเพชรนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็อ่าสุดท้ายเนี่ยคือผมก็ลืมบอกไปนะว่ามันมีชุดด้วยนะครับผมชุดสองชุดแต่ผมไม่กล้า ไม่กล้าแบบ อัพไม่ไม่ไม่กล้าพูดเต็มปากเพราะว่าไอ้ชุดเนี่ยมันเหมือนว่ามันสวยเกินไปอ่ะเออกลัวจะเอามาขายแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นการแจกฟรีก็เป็นไปได้นะเพราะว่า มันเคยมีมามันก็ต้องมีชุดด้วยใช่ไหมอ่าทุกการแบบเก็บโทเค็นอ่ะมันก็ต้องมีชุดด้วยนะครับผมแล้วมันจะมีทั้งชุดหญิงและชายเลยนะครับผมสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับถ้าแจกฟรีก็ work นะครับแต่โอกาสแจกฟรี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่ากิจกรรมพวกนี้มันต้องมีชุดเข้ามาร่วมด้วยอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มันน่าจะเป็นกิจกรรมใหญ่เลยแหละนะครับน่าจะแจกเยอะพอสมควรนะครับผมอ่าโอเคแล้วก็บอกไว้ก่อนคร่าวๆนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวดูรีวิวเต็มๆท้ายคลิปแล้วกันครับผมเนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณอ่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะนะครับทุกคนเลยที่แบบยังมารับชมคลิปกันอยู่นะครับขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนมีอะไรสอบถามที่ใต้คอมเมนต์นะครับถ้าเห็นจะตอบถ้าไม่เห็นไม่ตอบนะครับขออภัยด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย วันนี้นะครับพี่ก็จะมาสุ่มเพชร Free Fire ให้น้องๆดูนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ไปคัดลอก ยู ไอ ดี ของเราก่อนนะครับปั๊บนะครับแล้วก็นะครับมาที่เว็บ ยี่สิบสี่ Store นะครับโอเคนะครับกดเข้าสู่ระบบนะครับกดอ่าล็อกอิน Facebook นะครับอ่าโอเคนะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับกดเติมเงินนะครับเติมเงิน True Wallet นะครับโอเคแล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับที่เราโอน Wallet เบอร์นี้นะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่กรอกเลขอ้างอิงเสร็จนะครับก็กดยืนยันการทำรายการนะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับเครดิตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสามารถดูเครดิตได้ที่ด้านบนซ้ายนะครับห้าสิบเครดิตนะครับจะไปสุ่มของรางวัลกันนะครับกดที่หน้าหลักเลยนะครับปั๊บนี่นะครับมาแล้วนะครับสุ่มเพชร Free Fire นะครับโอเคนะครับใส่ ยู ไอ ดี ของเราตรงนี้นะครับปั๊บปั๊บนะครับนี่นะครับกดเข้าสู่ระบบเลยนะครับว้าวอุ้ยสวยงามนะครับน่าเล่นมากเลยนะครับรางวัลสูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับเริ่มการสุ่มครับผมครั้งละสิบเครดิตเท่านั้นนะครับถือว่าถูกมากนะครับอ๋อยังไงครับผมจังหวะนี้ อึ๊บ โอ้โห เรียบร้อยนะครับอันแรกนะครับอ่าแต่ก็ไม่ดีใจเท่าไหร่โอ้ผมเฉยๆนะเพชรแค่นี้นะครับโอเคแต่ว่าถ้าสำหรับน้องๆนะบอกเลยว่าโหได้น้องๆได้นี่โคตรดีเลยนะครับโอ้โคตรคุ้มนะครับก็ดีใจเหมือนกันแล้วแต่ว่า เฉยๆครับเฉยๆ <laughs> เรามาสุ่มให้ดูเฉยๆนะครับเผื่อน้องๆอยากสุ่มบ้างนะครับอ่าของรางวัลนะครับมีโอกาสได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับอ่าก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผมอ่านี่นะครับปั๊บนี่นะครับโอเคไปกันต่อนะครับยังไงเราก็คุ้มเลยนะครับโคตรของโคตรคุ้มเลยนะครับโอ้มีที่ไหนห้าสิบบาทได้มา ห้าพัน กว่าเพชรนะครับปกตินี่มันตกอยู่ประมาณเกือบ สองพัน บาทเลยนะนะครับโอเคไปไปกันต่อครับผมจังหวะนี้นะครับอ่ามา เฮ้ยอ้าวค้างครับผมจังหวะนี้ถ้าน้องๆนะครับอยากได้เพชรฟรีของพี่นะครับก็กดไลค์กดแชร์เลยครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับมามาโอ้โหหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับสุดท้ายเรียบร้อยครับผมนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับปั๊บหุยได้รถด้วยโอ้โหอย่างเท่ครับผมนะครับว้าวตอนนี้นะครับได้มา หกพันห้าร้อยเก้าสิบ เอ้ยแต่ไม่ใช่ดิเรามีเพชรอยู่แล้วเนาะ <laughs> ได้ประมาณ ห้าพัน กว่าเพชรนะครับโอ้ยเยอะมากเลยนะห้าสิบบาทนะหาที่ไหนได้นะครับโอเคนะครับก็ถ้าอยากตามมานะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ